ปิดท้ายด้วย สกู๊ปข่าวหมิงตี้เคมีคอลสักนิดไหมครับ
ใช่ค่ะปตทไปมีส่วนร่วมนะคะในการบรรเทาความเดือดร้อนเพราะเขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือในการดับเพลิงด้วยไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
จากกรณีเพลิงไหม้ที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอล ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการที่ผ่านมา ทางกลุ่มปตท.มีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าว โดยตั้งแต่เกิดเหตุ ได้ระดมความเชี่ยวชาญเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ เช่น สนับสนุนโฟมดับเพลิง รวมถึงรถดับเพลิง พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติการ นอกจากนี้ บริษัท เอ็น พี ซี Safety and Environmental Service จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมปฏิบัติการ เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือการดับเพลิง พร้อมอุปกรณ์หัวฉีดน้ำดับเพลิงแบบ fixed monitor หุ่นยนต์ดับเพลิงและโฟมดับเพลิง สามพัน ลิตร สำหรับใช้ในการระงับเหตุ อีกทั้งโรงแยกก๊าซธรรมชาติปตท.พร้อมกลุ่มความร่วมมือช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน หรือ อี แม็ก Emergency Mutual Aid Group ซึ่งเป็นการรวมตัวของทีมตอบโต้เหตุฉุกเฉินในกลุ่มโรงงานนิคมอุตสาหกรรมพื้นที่มาบตาพุดและใกล้เคียง เตรียมพร้อมให้การสนับสนุนโฟมที่ใช้ในการดับเพลิงดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และล่าสุด ปตท.ยังได้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ โดยการสนับสนุนอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็น ได้แก่ หน้ากากอนามัย ผ้าห่ม กล่องพลังใจ และหน้ากากป้องกันสารพิษ ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ เพื่อส่งต่อให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไป กลุ่มปตท.ขอร่วมส่งความช่วยเหลือ พร้อมส่งกำลังใจให้ทุกภาคส่วนผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน